อ๋อ ย่างไปนาน่ะ
ค่ะ ค่ะ ย่างไปไฮ่ไปนาก็ย่างไปย่างมานี่ ย่างกว้างนี่มันแหละ
จ้า อันนี้คือซิ่นวีระเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปซิ่นคันบ่ วันนี้บ่
อันนี้ซิ่นทิ่ว
ซิ่นเพลออันนี้ อ๋อ
เอาพื้นอ้อมหน่อย
อันนี้พี่น้องฮ้องว่าซิ่นทิ่วเด้อ ซิ่นทิ่ว
เอาทางแดงลง
ค่ะ ซิ่นทิ่ว
อันนี้น่ะซิ่นทิ่วค่ะ ซิ่นทิ่วอันนี้น่ะได้ใช้ช้อนดำกับแดง แดงแต่เก่าก็ย้อมดอกคัง แล้วก็มีได้เว้าลืมแรกเนาะ คนผู้ไทนะ ทอผ้าทอแพนะ เฮ็ดอยู่กับเส้นใย เส้นใยก็ได้สองอย่างเท่านั้น คือฝ้ายกับไหมเด้อ
ค่ะ
มีได้อันอื่น
ค่ะ
ฝ้ายกับคู่ฝ้าย ไหมกับคู่ห่อเลี้ยงไหม
เส้นทิ่วนี่ตำอิดนี่ได้สีดำกับสีแดง แดงกับแดงคัง ดำกับดำย้อมหม้อนิล
ดำหม้อนิล ค่ะ สองอันนี้เราเอามา
สองอันนี้
ค่ะ
ลักษณะการเบิ่งนะ โหกับตีน เธอเบิ่งแนวเลอคุณยาย คันโหมันละกุด มันละมีได้แถบแดง
แดงได้อยู่ แต่ว่ามันโหยาวกว่า สีธรรมดาไม่ได้เสื้อคันขึ้นไปยากสูง อันนี้แต่เสื้อคันลงมาต่ำ
ก็เลยเป็นทางตีน เป็นทางตีน โหมีเสื้อ
โหค่ะ แล้วแต่ผู้สาว ผู้หนุ่มนะ พอเป็นสาวนี่ก็นุ่งเสื้อ อันนี้ก็เสื้อ เอายืน แล้วก็จับเลย
เดินออกมาเลยนะคะ นางแบบ นางแบบจากโรงเรียนไหนคะคุณยาย
เขาวงวิทยาค่ะ
จากโรงเรียนเขาวงวิทยานะคะ
ทำอย่างนั้นแหละลูก เอายืน เอาขึ้น เอาขึ้น เสื้อ
ค่ะ
เสื้อขาดแล้วเด้อ
อันนี้เอิ้นว่าเสื้อผะเหลอค่ะคุณยาย
นี่แหละนุ่งเสื้อมักกะแลง เสื้อมักกะแลง
มักกะแลงหรือสายเดี่ยวปัจจุบันนี่ละ
สายเดี่ยวนี่ละ แต่นุ่งไปเอาบุญเอาทานกับแม่นอันนี้ละค่ะ นุ่งเสื้อซิ่นแล้วแหละ วันนี้แหละเอาเข็มขัดรัดตั้งยอดแล้วเอาผ้ามาเป้แล้วก็แล้ว ไปเอาบุญเอาทานซื้อกะย่า ไปวัดไปวาไปเลยกะย่า
คุณยาย เพื่อนหนูถามที่ในบ้านนี่ อันเสื้อมักกะแลงนี่ ได้เสื้อในอยู่บ่คะ
ไม่ได้เสื้อใน
นั่น
ไม่เคยได้เสื้อใน คนโบราณ
เอ้ย ยังเป็นผู้บ่าวสมัยแต่เก่าเด้ คันเสื้อมักกะแลงบางปานอีเสือ
ค่ะ วิวัฒนาการมาทันสมัย เดี๋ยวนี้กลายเป็นเสื้อสายเดี่ยว
แสดงว่าตำอิดไทบ้านเฮานี่ ไทผู้ไทนี่ก็เสื้อสายเดี่ยวละ
ถูกต้องเลยค่ะ
ไม่ได้เสื้อสายเดี่ยวอย่างเดียว
ไปสิเลย
ผ้าน้อยมามัดอกใส่ก้อน
โอ้ เอาผ้า
เอาผ้าน้อยมามัดเอิก
ค่ะ
ผ้ามัดเอิกแล้วเลยเพ่ผ้าก็ไปได้ทั่วที่ ไปตำข้าวตำน้ำเลยก็ไม่ได้เสื้อได้ผ้า
ไม่ต้องสงสัยเด้อค่ะ บัดนี้ผู้ลางคนบอกว่าเสื้อมักกะแลงที่ได้เสื้อในเลย เอสเลอร์เพิ่นละหาผ้ามาคาดสะก่อน หาผ้า
น้อยมา คาดไว้
คาดไว้สะก่อน จั่งเสื้อมากะแลงนะคะ เสื้อมากะแลงคือเสื้อสายเดี่ยวในปัจจุบันนี้นะคะ ยกสูงๆ กันนะอีหล่า เสื้อมากะแลง
บ้านนี้คัน
บ้านนี้เอาแล้ว
สุดก็ไปเอาบุญนะ
สุดไปบุญกัน
อันนี้ก็ไปเอาบุญได้
ไปเอาบุญได้ เป้เป้เข้าไปได้เลย
บ้านนี้นะคุณยาย หลังจากว่ามันผ่านมาหลายปีแล้ว คันเจ้านายมายามบ้านเฮานี่นะ เฮาละเสื้อสุดเลย ลูกมา มา ต่อมาแม่นบ่ค่ะ
ต่อมา
ในระยะที่สอง
ในระยะที่สองแล้ว ค่ะ พอลุ้นๆ มาอีกอะ ได้
ประมาณ พ.ศ. 2000 เท่าเดิมคุณยาย
2488 89 ของอันนี้ล่ะ
เห็นดาราเขาเสื้ออยู่ในหนังน่ะ เอ็กซ์ลาน่ะ ยุคนี้อยู่บ่ค่ะ
ไม่รู้จัก อันนี้ไม่ได้เบิ่ง
ฮ้องว่าเสื้อผลือค่ะนี่นะ
เขาฮ้องเสื้อผลือคุณยาย
อันนี้เสื้อข้อปาดไอ้เนาะ เสื้อข้อปาดนี่แหละ ยิบด้นๆ เอาแล้วแหละ ปาดปุ้ยเอาแล้วก็ด้นๆ ไปแล้วก็แล้ว
เป็นเสื้อข้อปาดแหนกุ้ย กุ้ยเอาค่ะ ผ้าน่ะเป็นผ้าฝ้ายเฮาต่ำเองอยู่แล้วเนาะ ค่ะ
อันขอโทษเด้อ อันลัดคิว เสื้ออันนี้นะเขาฮ้องว่าเสื้อจกกบเพิ่นว่า แขนมันสั้นนะ และกะนุ่งพระทรงสไนมีใดเนาะ กะนุ่งทรงโหยุม เวลาไปคัดเลือกทหารน่ะนะ เพิ่นละนุ่งพอดีกางเกงส่ำนี้เนาะ แล้วก็เขาเฮือ เอ้า ยกมือขึ้น เอามือแตะโปรตีนนี่นะ คันผู้เลอย่านออกมาแล้วห้าวหันเอา คันผู้เลอมันไม่ย่านรอดออกมาแล้วแสดงว่ามีใหญ่มีติดทหาร เขาเจอว่าใหญ่มีติดทหารนะ มีเอาเจอมันมีกล้า เพิ่นว่าน่ะ เวลาไปรบมีเก่ง
ค่ะ อันหมดแล้วเนาะค่ะ ค่ะ
บ้านนี้เด้อ เซอแล้ว เซอแล้ว แถบแล้ว เฮาเจอแล้วเนาะว่ามันมาแนวเลอ พัฒนาการของมันนะ ตอนแรกนะตั้งเป็นผ้าใส่ก้อน ตั้งเป็นผ้า ตั้งเป็นซิ่น ตัดเสื้อมากะแลง ตัดเสื้อข้อปาด
ก็เลยได้ตั้งเป็นผ้าก็ต้องได้เส้นฝ้ายเส้นไหมได้
ค่ะ รัดแล้ว รัดขั้นตอนมาแล้ว
รัดขั้นตอนมาแล้ว ค่ะ ค่ะ
บ้านนี้น่ะ หลังจากนั้นน่ะ เป็นผ้าเหลืออีกบาดนี้
อันนี้นะ ผ้าที่เฮาใส่ ผ้าที่เฮาใส่ประจำมื้อประจำวันของคนผู้ไท ผ้าหาวที่อันเป็นไหมน่ะ เอาไปหยิบเป็นผ้าโน่ม เพราะว่ายามหนาวแล้วเลยเอาโนดไฟ เสื้อทางใน แต่ทางนอกนี่หยิบผ้าเป็นผ้าโนม หยิบผ้าโนมแล้วเลยเอาย้อมสีขาวและแถบแดงและทางในเลยเสื้อโนนฝ้าย อุ่นมาอุ่นเยอะผ้าพอเลยเดียวนี้ก็ไม่ได้อุ่นห้าผ้าตะเก้า ลอกเบิ่งก็ได้เด้อ
อันนี้ผ้าเพลอค่ะคุณยายมาลูกมาไกล
อันนี้เอาผ้าอันนี้ก้อนผ้าตุ้มอันนี้นะอันนี้ผ้าตุ้ม
อันนี้ผ้าตุ้ม
และแทบเป็นผ้าสีเห่า อันนี้เขาฮ้องสีเห่าคือ เขาฮ้องสีเห่าคือ และเขาฮ้องหลังบ้านกับว่าผ้าคางควาย นะ อันนี้นะเยอะห่มเยอะตุ้มก็ได้เยอะปูนอนก็ได้ ผ้าสารพัดนึกผ้าผู้ใดแต่แต่งเอา
อันที่เห็นอยู่ด้านหน้าเวทีนี่เพิ่นฮ้องว่าผ้าตูมเด้อผ้าตูม
ตั้งแต่เกิด
ตั้งแต่เกิดมา
ผ้าสีเหา
จนตาย
เอาไปตุ้มเพื่อเกิดความอบอุ่นยามหนาวยามเพิ่นเอาไปตุ้ม
คุณยาย เพชรบาตั้งแต่เกิดจนตาย
ค่ะ
ค่ะตายก็ไปพบโลง
ค่ะ เอาไปห่อศพ
ผ้าขาวก็ไปห่อศพ
ผ้าขาวกับตัดไปโปกหน้า
แล้วก็ไปเป็นผ้าพกนะแล้วก็เป็นผ้าห่อศพ ผ้าทุกอย่างแล้วค่ะผ้านี้ผ้านี้ค่ะ อันนี้นะผ้าสำคัญที่สุดว่าผ้าจอง
ผ้ามาเลยกับคุณยาย
ผ้าจอง
ผ้าจอง
ใส่ในพิธีแต่งงานเอาโหเอาเม่เอ็ดไปสู้
โอ
เอ็ดไป้สู้นะได้ผ้าจองเสื้อถุงเจ้าบ่าวไปสู้เจ้าสาว เพราะว่าเราได้จ้องเดี๋ยวสมมติเราก็จ้องเดี๋ยวไว้มีเฮอแตกแยกมีเฮอมาหรือเฮอ
ผ้าจองหมายถึงผ้าสองผืน
ผ้าเดียวละ
เอามาต่อเดียวก่อน
ผ้าเดียวต่อเดียว
อันเดียวต่อเดียวลูกออกมา
นะ
ปิด
ที่เห็นอยู่ด้านหน้าเวทีอันนี้เพิ่นฮ้องว่าผ้าจ้องเอาสองผืนมาต่อเดียวเอาไปใช้ในพิธี
น้อย น้อย
มันผืนน้อย
แต่งงาน เจ้าบ่าวเจ้าสาวเพิ่นจ้องเพิ่นจูบเดียวว่าซั่น
เป็นผืนเดียวกันถือว่าจ้องก็ได้
จ้องอะไร ต้องเห็นขายยาวทางยาวค่ะ จะได้ให้ทัน อันนี้แหละใส่ พิธีเฮาผ้าหวันแต่งงาน และเอาไป
ใส่แนวอื่นได้อยู่บอกคุณยาย
เอาออโต้มาแล้วก็ใส่แต่งงานแล้วก็ได้เทศลูกได้ห่มลูกได้ผลึกก็ได้สารพัดได้แต่ว่าเข้าพิธีเฮาวะ
คือได้
เฮอได้เพราะว่าได้จ้องเดี๋ยวไว้
คือได้มา จ้องเดียวไว้เนาะ
ไม่ได้ไปป้าเดียว นี่นะ แล้วก็ผู้ไทยเฮานะ นอกจากเอ็ดผ้าธรรมดาแล้ว ก็ได้ความคืนความอ่านก็เอ็ดไล่เก็บไล่คิดเพื่อความสวยงามเพื่อผ้า ตอนแรกก็เอ็ดก่อนคิดสะก้อนเด้ออันนี้นะ เพราะว่าผู้เป็นผู้สาวขึ้นนะสาวน้อยขึ้นไปนะต้องเห็นตำผู้ตำนะ สร้างเขิงไว้เอาผู แล้วก็ต้องเอ็ดผู้ เป็น เก็บลายเฮอได้ เพราะว่าเพิ่นว่าเป็นยิ่งนี้ทำเรียกว่ามันของ ตีนผมมันหลังเกง ตีนซิ่นนั่นหลังเพง
ว้าย คุณยาย กันสมัยนี้ละมิได้ละ ต่ำก็มิเป็น
อันนั้นเพิ่นต่ำหูมีเป็นแจ ต่ำแพก็เป็นกระตันตอน เหลมหมอนมีหูจักโตซุกโตนอนเลย เอาผัวไม่ได้ เพิ่นว่า
เลยได้เป็นสาวแก่ละ ต่อยเซิน
ค่ะ
มันจะเป็นสมัยแต่เก่านะ สมัยก่อนทุกคนจะต้องต่ำผ้าเป็น ทุกคนจะต้องทำลายขิดเป็น ทุกคนจะต้องต่ำผ้าจ่องเป็น ทำหมอนเป็น จึงจะได้แต่งงาน โอ้ย เลยอย่างเงี้ย แถวสาวผู้ไทนี่ เฮ็ดแล้วจะได้ผัวนำเขา
ค่ะ อันหมอนที่ได้เห็นอยู่ในมือดร. พรสวรรค์นั้นก็คือลายขิดเด้อค่ะ หลังจากย้อม หลังจากต่ำเพลอแล้ว สาวผู้ไทก็ต้องมาเก็บลาย มาหัดต่ำผ้าขิด เอามาเอ็ดหมอนขิดก่อนค่ะ อันนี้คือหมอนขิด คือดร. เพิ่นเว้าแล้วว่า คันเพิ่นต่ำหูกมิเป็น
ต่ำหูกมิเป็นแจ ต่ำแพก็เป็นกระตันตอน เหลมหมอนไม่รู้จักโตซุกโตนอนเลย ไม่ได้เอาผัว
ไม่ได้เอาผัว
ค่ะ อันนี้แหละต้องเริ่มแรกนะ สร้างเครื่องเอาผัว สร้างเครื่องเอาผัวก็ต้องเฮ็ดหมดทุกอย่าง โดยเฉพาะหมอนขิด ขิดก็ได้หลาย เอาไปสมมา
แสดงว่าอาจารย์ด็อกเตอร์อันศิริยาพรนี่ไม่ได้ผัวดอก ต่ำไม่ได้
นั่นแหละ เฮ็ดหมอนขิดกับพี่น้อง
เดี๋ยวผมขอสอย
หลายก็ต้องเฮ็ดหลาย ไปสมมา
เดี๋ยว
ทั้งซิ่น ทั้งผ้า ทั้งหมอน เพิ่นสมมา หมดคู่คน คู่หน้าคู่ตาค่ะ อันนี้เพราะฉะนั้นแหละต้องเป็น
เดี๋ยวผมสอยเด้อ เพื่อเป็นสาวผู้ไทนะ ยกมือ ยกมือดู อย่าเบิ่ง อย่าเบิ่ง ยกสูงๆ นี่อายเพื่อนก็ได้กระโดดเลยนะ เอามือลง คุณสมบัติของสาวผู้ไทแต่กี้เด้อลูกเด้อ หนึ่ง ต่ำข้าวเพื่อเอาสะนะ เก็บผักเพื่อเอาซ่าใหญ่ มันบ่ได้ คือมือเด็ดม่อน ตีนซ้อนหลกหญ้า มือขวาเก็บลาย มือซ้ายแหละเก็บม่อน มือซอยข้าวปะเว้ากับแขกเป็นว่า อันนี้คือคุณสมบัติของสาวผู้ไทสมัยตะกี้ แม่นบ่ครับ อันนี้สืบเด้อ นี่เด้อ
โอ้ย คันเกิดทันสมัยคุณย่าละมีได้ผัว ตีนผมก็มีเก้ง ตีนซิ่นก็มีเพ่ง ค่ะ ต่ำพุ้งก็มีเป็นแจ๋ โอ้ย ต่ำแผ่นแล้วเลย ไม่ได้ละผัวน่ะ แล้วแต่แหละ ไปนั่งกินโตมันอย่างเดียวค่ะ คุณยายเนาะ บ้านนี้คุณยาย หลังจากเป็นขิ เป็นเผลอแล้วนี่ ผ้าเบ้งแล้วนี่นะคุณยายเก็บคิดได้จักล้านสมัยตะเก้านะ
สมัยแต่เก้านั้นไล่นั้น คือเบิ้งพาตั้งแต่โบราณมานะเพราะว่าโบราณก็ไม่ค่อยได้เนาะเฮาอพยพไปหรือมานะนะเจ้าคุณนะกะ คือแตกแตนมานะนะกะของก็ไม่ได้บางสิ่งบางอย่างกะเฮไปเลยนะ ก็เลยอันเข้ามาขึ้นเอา กับมันได้ไล่ตั้ง30-40ไล่พุ่นละจักไล่พุ่นหรือจะไล่พุ่นเลยตามเอาไปว่า
คุณยายคะคุณยายเนี่ยอายุ89 ปีคุณยายตั้มหูเป็นตั้งแต่คุณยาย5 ปี6 ปีตอนนี้นะคุณยายยังเอ็ดอยู่บ่ค่ะ
เอ็ดหูอยู่ตลอด
เอ็ดหูอยู่ตลอดหนูก็ได้ไปเสียเงินเมื่อวานนี้ ท่านดร.สิริยาพรกับท่านดร.สุภาพรเกียรติดำเนินงามก็ขอโชว์ชุดหน่อยค่ะ ขออนุญาตยืนโชว์ชุดแป๊บหนึ่งค่ะ อันนี้นี่ ค่ะหันหน้าไปพูดค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นซาวเป็นผ้าไล่คิดของเฮานี่ได้ยี่บ่ค่ะแบบนี้
สมัยโบราณนะเขาไม่ได้คิดหลายเท่านี้ค่ะคิดเขาเซิร์งมั่นค่ะคิดเขาเซิร์งแล้วกากาคิดเป็นไร่น้อยค่ะไร่ตุ้มไร่ หรือแบบนี้
แบบนี้บ่ค่ะคุณยาย
ค่ะอันนี้โบราณค่ะ
อ๋อโบราณ
โบราณ
จนกระทั่งปัจจุบันคุณยายจะพัฒนาลายมาจาก ภูมิปัญญาของคุณยายเองที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากคุณยายหรือคุณแม่ยายทวด นะคะได้รับการถ่ายทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น นะคะเป็นพลยังขึ้นได้ มันเกิดขึ้นกับการที่ได้รับการถ่ายทอดโดยตรงคือพ่อแม่เฮือตั้มเฮือเอ็ดแต่ยังน้อยบ้านนี้จนมาฮอดสมือนี้คุณยาย89 ปีเพื่อคุณยายโซ่สุดเจ้าของกันนะคะบ้าน
รุ่นเจ้าของ
ค่ะ
อันนี้
อันนี้คือผู้ไทเขาวงดั้งเดิมนะคะคุณยายสวัสดิ์นะคะเพิ่น เป็นนางแบบเพื่อเฮาพร้อมผู้ไทเขาวงเฮาแต่งตัวแบบนี้เด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเว้าถึงความเป็นมาของผ้าและก็การแต่งตัวของคนผู้ไทเฮาสิ้นลายมีลาดสิ้นคันสิ้นต่างๆเพิ่นก็เอามาต่อตีนการต่อตีนต่อไอ้เผอต่อเฮอตีนสิ้นที่มันไปกว้ายหันกว้ายนี่มันมีห้าเออมันแข็งแรงตะเก้านะคะคุณยายเพิ่นกะเอาการแต่งตัวของผู้ไทเขาวงมาให้เราเห็นเลยค่ะ
อันนี้การเซอร์ตัวนี้นะคะ เลี้ยงใหม่ตั้งปี 2532 และแหละสาวใหม่ได้ก็เอามาท่อเอเซอร์และแหละตัดเซอร์ตัวนี้ไว้เป็นเซอร์ผู้ไทยแต่เข้าได้ทอเซอร์ผู้ไทยไฟ ไปจังหวัดไปที่เลิกอะ นุ่งเซอร์ผู้ไทยแต่อันนี้แหละตัดเซอร์ใหม่ไว้เลยได้รับเสด็จพระราชินีปี 2535 ก็ได้นุ่งชุดนี้ค่ะก็เลยเอามาเออบึง
ค่ะขอเสียงโต๊ะมือขอบคุณคุณยายสวัสดิ์มื้อนี้เพิ่นมาเพิ่มความรู้ความเป็นมาของ ผ้า และก็การแต่งตัวของคนผู้ไทเฮาเข้าเจอแล้วก็เหลียวเบิ่งภาพออกแล้วเนาะ ฮู้จักเสื้อกูเฮง ฮู้จักเสื้อมะกะแลงนะ ฮู้จักซิ่นต่อตีน ฮู้จักส้งโหฮูด ฮู้จักลายซิ่นต่างๆ แล้ว ถือว่าเยาวชน ถือว่านักเรียนนักศึกษา ท่านผู้มีเกียรติ นักวิชาการทุกท่านที่มาฟัง และได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการแต่งตัวของผู้ไทเขาวง ได้ความเป็นมาแนวเลอนะคะ เพิ่นเว้าละเอียดแล้วก็ถือว่ามื้อนี้ความรู้นี้ คุณยายสวาทเป็นผู้ถ่ายทอดให้เฮาฮู้จัก